ซื้อลอตเตอรี่บ่ทันดอกจะไปซื้อใส่ ว่าได้จ้า คำว่าเลขก็อันโพดอันเหลือ จ่ายครึ่งว่าซั่น แว่นตาเขาอยู่ไหน ค่อยไปเอาแว่นก่อนนะ กุญแจ มันจะได้ตัวได้ นั่งถาเก็บมาหับ ยังมีโผล่ เตือนให้ข่อยนะเด้อ ถ้ารถมา จะแล่น วิ่ง 100 เมตรเหรอ วิ่ง 100 เมตรจ้า วิ่ง 100 เมตร ลอตเตอรี่อยากซื้ออยู่ จะซื้อใส ทันบ่ น่าจะทันนะ น่าจะทัน โอ้ย อยู่ในบ้านอย่าใส่ดอก ฝาก อย่ามาทัน อย่ามาทันซื้อลอตเตอรี่ กลัวไม่ทัน กลัวไม่ทันจ้า ย่านบ่ทันเด้ ทันอยู่แล้วลอตเตอรี่เนาะ แผงบ่ หาแยกนาฬิกาเต็มอยู่ แต่จะไปส่งกาแฟให้ลูกค้าก่อนจ้า นี่ยาที่ข่อยทาเนี่ย มันอ่านว่าจั่งใดบุ อ่านยาก เคโลซิน สวัสดีจ้า เอา ข่อยคือสินั่งยองแท้ โกกีโทรสั่งแกร็บให้ ตัวบล็อกคอนั่น ข่อยใส่แน่บ่ใส่แน่ ส่วนหลายข่อยย่างข่อยสิใส่ เพราะข่อยบล็อก บังคับบ่ให้เจ้าของงวกหั้นนะ เฮาบล็อกไว้มันงวก ก็สิงวกยากจั่งซี้นะ อย่างว่าเชอรีบุญน้อยต้องการเข้าร่วมวิดีโอของคุณ มาแม่ มาแม่ ก็เอิ้นขึ้นเจ้าขึ้นบ่ ขึ้นไหมคะ ขึ้นไหมคะ อยากขึ้นไหมคะ หนูอยากขึ้นไหมคะ เพื่ออยากขึ้น มาแม่ ลอตเตอรี่จะทันหรือเปล่าเนาะ นำโชค คันว่าอันนั้นก็ได้ มีแต่ตัวเต็ม เต็ม เต็ม จ่ายครึ่งว่าซั่น สิมาจ่ายครึ่งหยังคะ บาทบ่ถือฉันก็จ่ายเต็มอยู่ค่ะ เจ้าได้ตัวใดแน่ เอ้า ยาหมดเด้อ ยาตัวนี้คือหมดเร็วกว่าหนู ต้องกินเช้าเที่ยง เช้าเที่ยงเย็นนอน ผมยังมีว่านอนอีกเลย <laughs> ก่อนนอน ใส่หลายก็เหงื่อออก ไอ้ตัวบล็อกเขาเอิ้นตัวบล็อกแค่เอิ้นอยู่ว่าจั่งใดดอกจริงๆ อ่ะ ใช่ไหม เช้า เออ เผลอ บาทนั่นเด้ ไอ้ทางหลังน่ะ คูณ คูณนั่นน่ะ ไปกลับน่ะ ตัวเต็งแม่นบ่ 30 บาทนี่ล่ะ 30 บาทนี่แหละ เหรอ ถ้างั้นก็ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ฉันดูข้อความก่อน แป๊บหนึ่ง ฉันก็งงๆ ซื้อตัวญี่ปุ่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ไอ้ 30 เนี่ย ไอ้ 30 มันเปลี่ยนเป็น 50 นั่นล่ะ ครึ่งหนึ่งจะเหลือเท่าไหร่เอา เท่านี้ละเอางบซ้ำนี้ละไหลอยู่ ถึงเท่าไหร่ก็ถึงซ้ำนั่นล่ะ แต่สามตัวสามตัวครึ่งไหมน่ะครึ่งคือกันบ่ ไม่ได้ไล่เบิง เอาบ่มันก็ โอ้ยเห็นแล้วนี่เด้โอ้ย เห็นแล้วนี่เด้เปิดเบิ่งละ เฮ้ยไม่รอดสักตัวเลยครึ่งหมดเลยเอาโลดเอาตามนั้นละเท่านี้ล่ะ คนมันจะรวยมันก็รวยแหละอ้าวเท่านี้แหละ โอ้ย สิมาหยังคะ สิมาอีหยังคะ ข่อยอยากหัว เป็นบ้าเด้อข่อย ไผสิบ่อยากถือมันมาผู้ใดมันอยู่นี่บ่อยากถือ อีหลี ถามนะว่าพระเจ้ามีไผยกมือขึ้นในผู้ใดบ่อยากถือลอตเตอรี่แต่ว่าข่อยสิไปในเมืองไปลอตเตอรี่ ข่อยต้องมึงเจ้าถ้าเบิ่งข่าวมาแล้วนะผู้โชคดีหมดแล้ว ยืนท่าตรงนี้ ข่อยยังมีโมเมนต์เนี่ยนะไปถ่ายรูปกับตำรวจนะอยู่โรงพักไปลงบันทึกไว้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสินะยังมีโมเมนต์นี่นะแต่บ่อยากไปโรงพักข้อหาอื่นนะข้อหาอื่นไม่เอาค่ะต้องเอาข้อหาบ่เป็นข้อหาคือขึ้นไปนี่นะ เอาลอตเตอรี่นะ ไปแจ้งความไว้เนาะมันละเขาป้องกันอย่าหายมันละเขายังมีรูปภาพลงข่าวเป็นสันข่าวแบบนี้หน้าข่าวอยู่เด็ด อีหลี อยากถือ ก็สิ โอ้ยนะ ไม่ได้ฝันยังดอกจ้าไม่เคยฝันจ้า ไม่เคยฝันเป็นกิจลักษณะพอจะฝันไหนก็ตื่นแล้ว โอเคค่ะเอาคือสิบอกกลับนาย ว่างเดี๋ยวมึงนี่ เอาไม่กลับนะเลย ก็ไปกลับไง ไปกลับนะ50 คูณ 50นะไปกลับฉันซื้อบนนะไอ้เลขสองตัวน่ะอุ้ยคือเบาคักแต่ค่อย ขอโทษหลายๆ ไม่ได้นะมาพูดอะไรออกสื่อพูดถึงลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อายุ18 ปีซื้อได้นะคะต่ำกว่า18 ปีห้ามเล่นนะห้ามซื้อนะคะคุณน่ะมีอยู่ติกฎแบบนี้ จักแล้วอยู่ Ffinland ต่ำกว่า18 ปีเขามาขายให้เด้ กินยาจะซับซ้อนแล้วกินยาหลาย ลอตเตอรี่ได้ป่ะนี่มึงจะทำเบื้องหน้าหนึ่งหรอเด้อ แม่ผู้ย่าน้องนาริตะ โอ้ยสิมาลาอย่างคะ สามตัวน่ะ โต๊ดเต็ง สองตัวน่ะ ล่างไปกลับ หมอออกลำโพงบ่ได้เด้ สิมาบอกข่อยเด้ ข่อยบอกเรื่องเลขนำโชคจ้ะ วันนำโชค เขาบ่ได้บอกเรื่องผิดกฎหมายเด้อ ยังบ่นอน ตัวนี้ยังบ่นอนกินบ่ได้ อันนี้ก็ยังบ่นอนกินบ่ได้ ต้องหากินตอนนอน อันนี้เช้าเที่ยงเรากินได้บ่นะ อันนี้คือยาตอนเช้าข่อยเด้อเนี่ย แม่นบ่มื้อเจ้า สะกิดมาหลังบ้านแน่ เขียนนำโชคข่อยเบิ่งแล้วข่อยสิทันบ่ ข่อยสิเบิ่งลอตเตอรี่ ทันไหม โอ้ย ก็ให้โชคให้ลาภข่อยแหน่ ทำมาหากินข่อยก็ทำอยู่นะ แต่มันไม่พอใช้ มันไม่พอใช้นะ แม่ใหญ่ก็อยากให้มันเหลือใช้แน่ วันนี้มียาแค่สี่ตัว เพราะยาบางอย่างมันหมดแล้ว เลยกินก็ต้องกินหกเม็ดนะ ของอันนี้เขายาเช้าก็ได้แต่ว่าเที่ยงแล้ว กินไม่ตรงเวลา กินยาบ่ตรงเวลา โอ้ย สิมาหยังคะ ข่อยหงุดหงิด ข่อยส่งนิ้วโป้งบ่โลด หนึ่ง สอง ข่อยถืก ข่อยสิได้ซื้ออีกตัวอันบ่ สิได้ซื้อของมาแจกหมู่เจ้าอยู่นี่ อันนี้กินแล้วจ้า ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงก็คือข้าวเช้าอะนะ แล้วก็กินยาจ้า จ้า เดี๋ยวโอน ถือก่อนสิโอน <laughs> แล้ว บ่แม่น เขาบอกว่า เดือนชนเดือนแม่นบ่ ให้ถือก่อนจั่งสิโอนให้ แล้วถ้าบ่ถือก็สิหายเงียบเด้อ <laughs> เขาส่งมาแล้ว เขาส่งมาแล้ว ถ้าบ่ถืกนี่เด้อ ถ้าถืกบ่ได้สิจ่าย คันบ่ถืกก็นั่งถ่าอยู่หั่นล่ะ ไปธุระมา ไปตลาดไปซื้อลอตเตอรี่ส่งของ ไปตลาดกลับมา ซื้อมาล้างตู้เย็นตู้เย็นไม่ได้สกปรกนะแต่ก็ล้าง เช็ดนิดนึงมันไม่ได้สกปรกอย่างหรอกแค่ว่าอาหารที่ มันหมดอายุก็เก็บทิ้งอะนะ เมื่อวานเฮ็ดห้องแล้วห้องกับตรงนี้หน้าบ้านหลังบ้านล้างทางเดินเข้าออก มาแมนว่ามันสะอาดหลวงเนี่ยไม่ใช่เราอยู่บ้านแบบว่าเฮากับ มันไม่ได้เฮ็ดนะมันเลี้ยวไปเครื่องตากเฮ็ดปามันมีใส่มีไผใส่เขาเฮ็ดดอก เขาไปเฮ็ดมีไผว่าข่อยเด้เขาอยู่นี่ ต้องเห็นนั่นก็เครื่องอะนะ ล่างหน้าบ้านมันมีสายสีดจะได้ก็ตักน้ำมากก็ถูถูถู ขี่นกขี่หยัง อ๋อมันนี่ผู้หนึ่งส่งมาตอบแล้ว ตอบแล้ว นางตอบแล้ว นางตอบแล้วมื้อนี้จะเห็นข่อยขึ้นโรงพัก หลังไม้สาร <laughs> ถึกจับมาบอจะเอาลอตเตอรี่ไป แจ้งความไว้มาแล้วอันนี้ลอตเตอรี่นี้เป็นนางสาวกุหลาบทิพย์ สุติเนน น่านามสกุลเพิ่นสุติเนน ข่อยบอกว่ามุเจ้าเถอะเบิ่งข่อยได้ขึ้นโรงพักรถมื้อนี้พูดน่ะ หนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งแม่เน็ตไอดอลหมอลำชื่อดัง ถูกรางวัลที่หนึ่งปฏิโท ข่อย อยากเป็นคนดังอยู่มื้อนี้ แต่มันสิเหลือบ่ เขายันบ่เหลือไหม อืม ขอตัวเด้อ คิดว่ารถน่าจะมาแล้วว่าเขามาถึงซอยบ่ เอาโกกีสั่งรถให้แม่หรือยัง สลาบวช เขาหาพ่ออยู่ ให้แม่อย่างลืมข้าวเที่ยงนะ โทษก่อนจะลืมข้าวข่อยลูกสาว โอ้ เท่านี้เด้อ มื้อเจ้าสิย่างไปหน้าปากซอย หน้าบ้านนะ รถเพิ่นรถเข้ามานะ โอ้ย เว้าโดนมาแล้ว คือสิเว้าหน่อยแท้ อุ้ย โอ้ย โทรให้หรือยัง โอเคจ้า จ้า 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 ฮัลโหล อ๋อ ไปตรงที่ส่งของอะนะ ที่ไปรษณีย์หรือที่ไปที่แฟลตเหรอ หลังจากนั้นเดี๋ยวแม่คุยกับเขาเอง จ้ะ ลูกสาว โกกิ คนเกะ คนโก โอ้ย นางมื้อคืนมาก็นางก็เฮ็ดการบ้านดึกเด้ เฮ็ดการบ้านอีหลี เป็นคนเรียนเก่งอยู่ นางเรียนเก่งนะ เรียบร้อย คนฮู้จักเสียนางนี่บ่ฮู้ได้ว่านางเป็นสาวสอง เพราะนางผิวพรรณอะไรท่าทางนางแบบผู้หญิงเลย ผู้หญิงเลย ผิวน่ะ ผู้หญิงยังอาย ผิวนางเนียนมาก ผู้เจ้าจะฮู้สูตรเคล็ดลับ เดี๋ยวข้อยสิถามให้เด้อ ว่าไปเฮ็ดจั่งใด โดยเกิดมาแล้วสวยอย่างนี้เลย หรือว่าพึ่งพาครีมบำรุง หรือวิตามินที่ไหนนะคะ เดี๋ยวถามให้นะคะ แล้วถามให้ พระเจ้าข่อยเป็นบ้าอยากเซาดำ ข่อยก็สิไปเฮ็ดนำนางนั่นล่ะ รุ่นข่อยก็สิเปลืองแน่ <laughs> รุ่นข่อยนี่สิเปลืองเนี่ยอยู่แน่ เพราะว่า แบบว่าแหล่แฮงอะนะ แหล่มาก ใส่ละ ข่อยก็ว่าบล็อกดีที่สุดในช่วงระยะหนึ่งโดนๆ แต่ว่าขึ้นรถจั่งซี้ข่อยก็บ่ค่อยอยาก แต่ส่วนหลายย่างกับนั่งรถข่อยอยาก ถ้าอยู่ในบ้านข่อยบ่ค่อยอยากบล็อก แต่เฮาเหงือกนะ ดูสิ อะไรยังไง ไผโพสต์หยังแน่ นำโชคนี่ นำโชคพุ้นน่ะ เต็มอยู่ อะไร อะไรเนี่ย สรุปยอดจ้า ธุรกิจหลวงคิดกับเลข เลข ก็เนาะ ลอตเตอรี่นั่น ซื้อหน่อยนึง พอเป็นพิธี บ่ซื้อหลายสิคิดนำละงองละงอง ว่าแม่นเจ้าของสิถืกเลขอยู่บ่เซา ฮัลโหล เอา เสียบคนลง <laughs> หลายสายหลาย ฮัลโหล จ้าโอเคจ้าแม่ออกไปแล้วเด้อ นะ จ้าจ้า จ้าออกไปแล้วจ้า ลูกสาวว่าเปิดรั้วหน้าบ้านนะเขาจะเห็นเพราะมันหาบ่พอนั้นบ่ขึ้นนะ นะคะนะคะไปแล้วเด้อมุเจ้า ก็สิประท่านแผงเขาไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ